ครับสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผม มาครับผมวันนี้ก็อยู่ที่อำเภอ บัวใหญ่นะครับ บัวใหญ่นี่น่าจะเป็นโคราชนะ ฮะมาดูรถน่าจะเป็นรถสายทางครับเห็นแต่ท้ายนะครับ <laughs> เอาส่งรูปให้ดูเห็นแต่ท้ายนะครับวันนี้เลย เดี๋ยวมาดูกันครับวันนี้นะฮะอยู่ที่อำเภอบัวใหญ่น่าจะเป็นรถ สายบัวใหญ่ ชัยภูมินะฮะสีส้มแบบนี้นะฮะเคยซื้อมาหลายคันละ สายนี้นะครับเดี๋ยวไปดูไปชมกันครับคันนี้น่าจะสวยไหม หรือว่าจะได้ตัดนะครับเป็น หน้าเล่มเขาส่งหน้าเล่มมาให้ก็เป็นเครื่อง PD NISSANPD 185 แรงเองนะครับ เนี่ยตาม รถคันข้างหน้าไปนะครับผม ก็ วันนี้ก็เดี๋ยว ถ้า ได้ราคาก็จะซื้อไว้นะครับซื้อไว้ก่อนแล้วค่อยมาเอาวันหลังนะครับแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ รถ <laughs> เป็นธรรมดาครับเดี๋ยวมาคุยกันครับเดี๋ยวมาดูสภาพรถก่อนคันนี้ นะฮะสายบัวใหญ่ชัยภูมิน่าจะใช่นะครับผมก็ยังไม่เห็นรูปยังไม่ได้เห็นตัวจริงนะเห็นแต่รูปนะครับเห็นแต่ท้ายด้วย นะก็ส่งมาแต่ท้ายนะครับ ไปเดี๋ยวไปดูหน้างานเลยครับวันนี้มาคนเดียวครับวันนี้นะ ฮะ น่าจะถึงแล้วนะครับ นายหน้าหรือเจ้าของรถ <laughs> น่าจะเป็นนายหน้าป้ายศรีสะเกษ โอ้เนี่ย จอดนานยังเนี่ย ปอดมันสูงแหละ มา เดี๋ยวมาลองดูกันเลยครับ สูงมากแต่สีนี่ แตกหมดแล้วตู้ถังสเตนเลสด้วยลุงเจริญ นี่ครับผม
โอ้ยถอดเสียง่ายแบบนี้
ครับ <laughs> จอดจักปีแล้วนี่
ฮะ
จอดจักปีแล้วครับ
ปีที่แล้วปีนี้เหรอปีนี้
ว่า
ติดตามเสียง่ายคน นะ
รถเจ้าเลยบ่
เราเริ่มไปครับ
โอ้ บุผากะ โอ้
ก็ไปติดขาดถึง
ฮะ
ก็ไปติดขาด
จอดปีหนึ่งตี
ไม่ถึงปีแล้วไอ้ รถบ่อยแล้วนักเรียนโควิดมา
แล่นนักเรียนหมอรถคันนี้
แม่นรถนักเรียน
โอ้สะสมของเก่าเหรอวะ ฮะ
เดี๋ยวต้อง
มานะรถไหม
รถเดินทาง
มาโอ้เป็นสร้าง ซ่อมมอเตอร์ไซค์ดิ
แม่น
ไม่สะสมของเก่ามากครับเทปสี <laughs> ซีดีเถื่อนก็มี โอ้โหทรงอะไรนี่ เสาคู่บ่ เสาคู่เอสบ่หรือจังไหน หรือจังใด ตุ๊กตาเป็นของอีสุ เบรกแห้ง ป๊าดสูงมากเลยครับตู้ เบรกแห้งครับ เดี๋ยวเปิดแฟลชกัน สีแตกหมดแล้ว ไม่ใช่รถสายทาง ป๊าดแม่นอยู่บ่ จอดปีหนึ่งนี่แม่นอยู่บ่นี่
จอดโควิดมากกว่าจอดเลย
บ่
อืม
เพิ่นแล่นอยู่ติ
แม่น สีมันแห้ง
นี่ยัง
ดินโหลมลงเลย
ฮะ
ดินมันโหลมลง
โอ้
เดี๋ยว
น้ำท่วมคือแถวนี้
ไม่ผมอะไร ผมเปิดให้อ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้
ผม ตัวลม แม่ปีหนึ่งสิ ใหญ่แมงมุม
ตัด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 
สเตนเลสทั้งถัง ตัวถังสเตนเลสโอ้บอมา เท่แล้วว่ะ
ของแท้แน่นอนนะ
เท่มากๆน้องมีเกียร์นอนน้ำติดนี่มา ช่องน้อยๆ เป็นตาครับได้บ่นี่ใช่ป่ะ โอ้ พื้นเสมอเลย ตัวนี้ ไม่ยกระดับนะครับเป็นพื้นเสมอเลย เป็นเบาะเตี้ย เบาะก็ขาด เบาะ22ครับ สเปคโรงงานเนี่ย โอ้ มีวางระเบิดด้วยฮะ2ลูก โหวิดีโอ รุ่นไหนนี่ เพิ่นเอาแบตไปชาร์จบ่
แม่นเดี๋ยวใช้ดวงหลัง
โอ้
โอเค
มันแม่นจอดปีหนึ่งอยู่บ่นี่ฮะ
ฮะ ที่หนึ่งครับรถจอด
ขนาดจอดในห่มแน่นอนนี่เนาะ แล้วจอดตากแดดตากอะไรโอ้ยผมว่า
บอกมาเลยนะผมว่าจอดตากแดด
หนักกว่านี้แหละผมว่าเนี่ย สภาพก็ไม่ แต่สูงค่ะอีหลีเนาะ รถนะ
ก็รถต่อจากรถไอ้ โรบอรี่เป็นผิดอ่ะ รถต่อเข้าหลาดบางสูงมันนี่ รถแบรนด์โรงงานเดิม
มัน สิบ่เกิน3เมตร80อยู่บ่นี่
ฮะ
ย่านเกิน3เมตร80อยู่ สูงค่ะอีหลีเด้ ถ้ามันเกิน3เมตร80มันต้องได้ไปเทศเอียงรถ เอาไปยังซื้อไป สภาพตู้ก็ยังดีอยู่นะ พวกชายคงชายคามันเนี่ยมันยังไม่ผุไม่พัง นะฮะ โอ้แม่นบ่ล่ะ ยางข้างนี้ก็หัวแล้ว มันหัวหรือมันซึมเนี่ย หัวข้างหนึ่ง ยางพัน หัวข้างหนึ่งแล้ว
คันนี้รับรองหนูบ่เต้นออกจากเครื่อง
เครื่องกลาง ฮะ
คันนี้รับรองหนูบ่เต้นออกจากเครื่องจากท่อดอก
<laughs> แบตมันเอาไปชาร์จอยู่ติ เทอร์โบ มันเล่มในเล่มมันคือเป็นพี่ดี เล่มมันเป็นรุ่นไหน
พี่ดี
พี่ดีป่ะ
แม่พี่ดี6เทอร์โบ
รถทิฟฟี่อ๋อตู้ไหม สูงครับอีเลยอะโอ้นะยกขึ้นบักสูงเลยอะ แต่บ่มีเก๊ะรถ บ่มีเก๊ะเลยอะ ทะลุฮอตพื้นเลยอะ
รถแล่นในนักเรียนบริรับจ้างแรงไก่
อ๋อ
รถโรงงานมาก่อนเป็นสี่แล้ว
หกเกียร์ตาราง ไว้ บ่เคยเห็นตู้มันเป็นจังซี่เสียเลย ว่าเห็นไหม เหมือนเขาหมดเข้า โค้งหลังคารถเอ้ยโค้งหลังคาเฮือนเห็นไหม เคยขึ้นไปดาดฟ้าเลยนั่นแหละ อารมณ์คล้ายๆกันเลยอ่ะ หมดขึ้นไปข้างเทิงแล้วก็มีอัน เป็นจังซี่เลยนี่ นะฮะ ตู้ PD 6ป่ะใช้เอาผ้าขอผ้านะครับ โอ้แมนมันจะอยู่ฝั่งพี่มั้ง โอ้ เครื่องไม่ตาอาการหนักเลย
ฮะ
เครื่องไม่ตาอาการหนักเลย
บ่
เงื่อมขึ้นมาเทิงเลย มีน้ำมันเครื่องป่ะ
บ่มี
ฮะ
บ่มี
โอ้โห ไม่มีน้ำมันเครื่องด้วย ติดป่ะเนาะ
มาอยู่นี่ เป็นมด
หมายเลขเครื่องมันจะอยู่ตรงนี้
ฮะ
คือเครื่องพี่อีแล้ววะ โอ้ เนี่ยหมายเลขเครื่องมันจะอยู่ฝั่งนี้ เสื้อบาง นี่หมายเลขเป็นเดี๋ยวเช็ดดูก่อน ปอดฉี่ตม ทั้งเสร็จทั้งบ่เห็น
ไม่3เมตรไม่4เมตรผมบอก
โอ้ยเกินแน่นอนครับ PD6 น้ำมันเครื่องมันมียัน สิบน็อกหรอบ่ โอ้เครื่องไปแล้วครับ
ฮะ
เครื่องไปแล้วนี่ มันห่างแล้วมันยังไปนะเนี่ยนี่ สังเกตน้ำมันเข้าเครื่อง เนี่ย น้ำมันเข้าไอ้เครื่อง
แม่น
เอ้ยน้ำหม้อน้ำ
น้ำมันเขามา ออยเขาออยอะไร
งาน ไม่ต้องสตาร์ทเลยเนี่ย ไม่ต้องสืบต่อเลยเนี่ยลักษณะนี้
เรื่องว่าโทรศัพท์มันก็เปิด
แหมท่อพักน้ำก็คิดเบิ่งเอาแล้วนะ เป็นหู้เลยอะ ท่อพักน้ำเลยเนี่ย PD Turbo ออกอย่างไรเนาะบัดนี้
เปิดให้ทั้งหมด
ฮะ เปิดได้แล้ว เปิดจากภายนอกภายในสู่ภายนอกเอ้า โอ้ ของแปลกของแปลกเมืองบัวใหญ่ ซับหลังค่อยจะละ หน้าเครื่องน่าจะน็อกแล้วตัวนี้ ยางเยิงก็ไปแล้ว น่าจะ ว่านะ โอ้มันคงว่ารถจอด แห่ซิปปุได้นี่ ไม่ได้ใช้งาน ทะเบียนอีซูมันมานี่
ฮะ
คัสซีอีซู
ก็ซีเบนบ่แม่นบ่
บ่
เบนนะ
ตุ๊กตามันเป็นของ โอ้ เยอะเสยเยอะเสย 3329 กันยา30 กันยา 63ป้า สูงมากมาก มา คุยราคาครับไม่ต้องสตาร์ทเลยเครื่องลักษณะนี้ ปกติ หมุดเข้าไปบ่ค่อยได้บ่ได้เอาหัวเข้าไปบ่ค่อยได้แบบไหนเด้ เนี่ย
นี่เข้าได้เซย
แมนพูนะ ไม่ พูนะ เอากระตูเข้ามาก็ได้ ข้างหลังก็น้ำยางก็ไปหมดแล้วครับ มาลากเอาแล้วครับสตาร์ทไม่ได้หรอก นี่ แปลกจริงๆ สูงมาก สูงมากไหม มาเดี๋ยวลองกันนะครับ